ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อวันนี้ได้นำรูปหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายถึงสององค์นะครับผสมเนื้อแก่ทองคำนะครับผสมทองคำด้วยในสององค์นี้นะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ วันนี้ผมจะแยกออกมาแต่ละพิมพ์เลยครับผมแยกเอาสามชายมาลง สามชายสององค์นี้จะมีสร้อยสังวาลคล้องคออยู่นะครับเป็นพิมพ์นิยมที่เซียนเล่นหากันราคาแพงๆเลยนะครับ ดูนะครับองค์นี้นะครับองค์แรกนะครับองค์แรกมันมีสององค์ท่านลองสังเกตดี สังเกตดีๆนะครับ ผสมเนื้อทองคำนะพิมพ์ขี้ตา นี่อีกองค์หนึ่งครับมีสร้อยสังวาลมีรอยสองเส้นนะครับองค์แรกมีเส้นเดียวนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ที่หาดูหาชมได้ยากมันเป็นพระแท้ๆนะครับพิมพ์ขี้ตาที่เก่ายุคต้นๆนะครับยุคต้นๆที่เซียนหาเล่นราคาหลักหลายๆล้านนะครับจะเป็นแบบนี้ครับพระองค์นี้แก่ผสมทองคำนะทอง เนื้อทองเหลืองนะผสมแก่ทองคำนะครับแก่ทองคำเป็นภาพที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานมานะครับพระองค์นี้นะครับ สภาพไม่เคยผ่านนะนี่อีกองค์นึงครับ สร้อยสังวาลจะมีสองเส้นที่หน้าอกเห็นหรือเปล่าครับคล้องคออยู่ครับเขาเรียกสร้อยสังวาล พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับสององค์นี้นะเป็นสามชายแยกพิมพ์มามีสี่ชายห้าชายนะครับ ผมจะแยกพิมพ์ตรงนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังของพระ สององค์นี้นะครับผมจะลงรวมๆกันนะครับ ลงรวมๆกันให้แยกดูแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันสังเกตง่ายครับได้มีรอยตะไบแทงด้านก้นนะครับ จะมีรอยตะไบ <coughs> ครับนี่ด้านหลังนะครับนี่องค์นี้จะมีรอยตะไบแทง แล้วมาดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างจะเป็นแบบนี้ครับเป็นพิมพ์ประกบนะครับพิมพ์ประกบรูปหล่อโบราณนะครับ นี่อีกข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งนะครับผมจะถ่ายด้านข้างอีกข้างหนึ่ง นี่ด้านก้น แล้วมาอีกองค์นะครับไอ้องค์นะครับองค์นี้องค์นะครับองค์นี้มีสังวาลเส้นเดียวครับนี่ด้านข้างนะครับ ท่านใดสนใจก็เบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้ครับ 0946204471 เป็นพระที่หาดูหาชมได้ยากนะครับพิมพ์นี้หาดูหาชมได้ยากผมได้พระมาจากชาวบ้านนะครับเป็นพระเก่าเก็บนะครับพระเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับไม่มีข้อเป็นพระมาแบบทนโทนเลยนะครับ มาแบบทนโทนเลยท่านใดสนใจก็หลังไมค์ได้เลย 0946204471 นะครับ4471 โทรหลังไมค์ติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับนี่ดูครับดูซิความสวยความงามนะครับ <coughs> มีสององค์นะครับพิมพ์ขี้ตา สามชายนะครับสังเกตวันนี้กราบขอบคุณทุกท่านครับสวัสดี